สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำค่ะอุปกรณ์นะคะอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่ใช้งานร่วมกับกล้อง Total Station แล้วก็กล้องวัดมุมนะคะในการส่องหาดิ่งนะคะส่องไปยังพื้นที่สูงๆนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถมองที่เลนส์ส่องได้นะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นอุปกรณ์ เพิ่มเติมนะคะเรียกว่า Diagonal นะคะหรือว่า Eyepiece ค่ะจะใช้งานนะคะร่วมกับตัวกล้องนะคะ เวลาส่องในที่สูงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันเลยนะคะ
ในการใช้งาน Diagonal Eyepiece นะคะให้เราถอดฝาครอบเลนส์นะคะออกมาค่ะตรงเลนส์กระดกนะคะจากนั้นค่ะให้เราถอด ตัวปรับสายใยเลนตานะคะออกมาด้วยนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราหยิบตัว Diagonal Eyepiece ค่ะถอดนะคะ ตัวครอบเลนตานะคะทั้งสองด้านออกนะคะ แล้วก็ให้เรานะคะเอาตัวปรับเลนตานะคะใส่เข้าไปยังด้านแรกนะคะ สำหรับส่องค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะมาครอบปิดนะคะ ตัวเลนนะคะที่ตัวกล้องค่ะ หมุนให้แน่นนะคะตรงนี้เราก็จะได้การใส่ Diagonal นะคะ Eyepiece กับตัวกล้องวัดมุมค่ะ
ค่ะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสินค้า Diagonal Eyepiece นะคะที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะจะมีจำหน่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Topcon ค่ะ SOKKIA Nikon แล้วก็ Precision ค่ะราคานะคะจะอยู่ที่ 6,000 บาทค่ะถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะมาลองตัวสินค้าได้นะคะที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะจะอยู่ที่รังสิตคลอง 2ค่ะหรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะคะที่เบอร์ 021026854 ค่ะ Line ID นะคะ @ ค่ะ RSI99 ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ